ทุกคนคืนนี้ผมจะไปลอยกระทง ใช่ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทง นั่นเอง ซึ่งผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคน วิดีโอเนี่ยผมจะลงทุกคืนนะ แต่ถ้าไม่มีวิดีโอที่จะลงเนี่ย ผมก็ไม่ลงนะครับ ช็อตผมผมจะลงตอนกลางวันนะ ลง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 ไปเรื่อยๆ ล่าสุดเนี่ยลงเสียง เอ ไอ ล่าสุดลงคลิปเสียง เอ ไอ นะ โอเค มันเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมไปลอยกระทงกันเลยนะครับ
เอาไปไม่แพ้ไอ้พันนั้นครับไอ้บ่มีใดทำหัวใจการบ่มีพอนะมีจุดบ่หาคำตอบบ่บ่บ่ทัน
เนี่ยกระทง โคตรสวยเลย
อยากควักใจบอกความหวังที่
ยังเลยยังเลย
เอาเรื่องใส่ตะกร้ากับน้ำมันพาดูใจไปเลยการนอนฟ้า ได้เหมือนที่มือเหมือนที่หน้าของเราแล้วมันเหมือนที่ใจที่มันเป็นตะไลเลิกไปดีพอแต่เรื่องวุ่นวายโลกแบบนี้ไม่หายถึงตายไป ไปใส่คนเกียนเขาไปไปใส่คนเกียนเขาไปแต่ขอพรคนอ่านเดินไปคนในโอ้
ถ้าเสียวขึ้นมา
โอ้ไอ้ใจเสียเอาที่ต้องหลับกับเพื่อนบ่เนาะ
แดดหนึ่งสองหัวข้างนั้นกับนี่
มาแล้วก็ผ่านไปเนาะแต่จะกินหอดก็เสีย เอาซ่องได้ครับผมงานเพลง
นะเห็นไหมล่ะไล่
บอก
นี่คือทางเข้า
กอดบัดวิวา
ไปลอยกระทง
เจ้าเขาแม่น้องนี่ลงในสดี
กระทงกระทง
ขอ
นั่นนะคะทุกคน
ของ
กระทงยักษ์ เดี๋ยวจะเดินมาอีกก่อน เดี๋ยวมาส่องให้ดู เนี่ย
เพียงแค่
กระทงยักษ์
นี้เพียงแค่นี้ขอเป็นของดีเปิดเสียเขาสิให้นั่งของรักว่าเอารักเขาสิให้ทำได้ไปเป็นของของผู้ทกใจ
เดี๋ยวผมจะพามาดู
เสียดายเด้เสียดาย
เนี่ยหมดละ
แก้มนวล
นะคะทุกคน
ปากบางบางเขาคงสิจูเบิดคืนนอนเดียวลงหอเขาคงใจจบหวานจริงที่แล้วกับเดินไปกับ
อันนั้นคืออะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน
เรือไฟ
บอกเขา
เรือไฟนะ น่าจะเป็นเรือไฟนั่นแหละ
โอ้โหไฟไหม้แล้ว
แต่แค่เสียดายตัวไอ้เองแค่สูงแต่ก็
เรือไฟ
เป็นอะไร
โคตรสวยเลยนะครับ
สุขสันต์
เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมไปก่อน โอเคครับ วันนี้ผมจะมาซื้อกระทงนะ
ถ่ายไปในถ่ายดูหมูเด้งไปเลย
นี่นะ กระทง ตรงอะไรเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้
ให้มันนิ่งๆไว้ด้วยเออให้มันเห็นแล้ว
มีกระทงด้วยนะครับ โอเคนะ อย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อน
ไปแล้วเอาพี่พีทเอาลงเอาพี่ลงถึงไหม
โอเคนะ
แม่เอาลงให้มา
ผมจะมาลอยกระทงกัน
เออเอากองก้นลง
ลอยกระทง
เอาเวียดนามไปบัดนี้เฮา
เว้งเว้งกระทงนั่นกระทงนั่นความ ไปเลย
ตำเขาได้ปะเนี่ย
ว้าย
ไปทางนี้เอาไปทางนี้ไม่ไม่ตำ เอาไปทางนี้
ออกออกไปออกไปออกออกไป
ไปไป
อ่า
ไปแล้วนี้นี่ว่าพี่ไปทางน้าแม่มันสิได้ร้อยไปพุ่นเออไปด้วยกันเลยพี่พีทกับน้อง
สาลาย
อ่าลอยเป็นเพื่อนกันเลย
ไม่รู้ว่ามันจะแย่งเจอกันตอนไหนนะ
เออเล่นน้ำเล่นน้ำมันนะเล่นน้ำ
ทดสอบทดสอบ ครับขออนุญาต
แก เทียนหล่นให้ทูบหล่นไปแล้ว
ประชาสัมพันธ์นะครับใครที่เก็บ ยู เอส บี
โอเคนะ
หรือแฟลชไดรฟ์นะครับได้นะครับให้นำมาส่งที่ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
กองอำนวยการเครื่องเสียงด้านหลังเวทีด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่เก็บ ยู เอส บี หรือแฟลชไดรฟ์นะ